หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณตาอินเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ มาดูคุณตาตัดผม แต่วันนี้คุณตาอินจะพาเราชมสวนข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านหลังบ้านคุณตาอินมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณตาจะพาชมนะคะ ไปเลยค่ะคุณตาอ่านี่คือเป็นสวนสวนข้างบ้านของคุณตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณตาอินวันนี้จะพาดูอะไรเอ่ย จุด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 
จะพาดู
อ่า
หมามุยหมามุย
หมามุ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะเจอหมามุ้ยมาดูต้นนี้ก่อนคุณตาหยุดหยุดเลยนี่ ละมุด คุณตาขยับเข้ามาดูดูหน่อยค่ะคุณตา
ละมุด เออละมุด
นี่ปลูกกี่ปีแล้วคะ
ปลูกได้ห้าหกปีแล้ว
หกปีโอ้ยออกลูกดกมากเลยหวานไหมคะชื่อพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์อะไรล่ะไม่
มีชื่อพันธุ์ไหมคะคุณตา
จำพันธุ์ไม่ จำพันธุ์ไม่ได้
จำชื่อพันธุ์ไม่ได้เดี๋ยวดูดูลูกมันสิคะคุณตา อ่าโอ้นี่นี่คือได้กินแล้วใช่ไหมคะ
ได้กินแล้วกินมาสองสามปีแล้ว
กินไปแล้วกี่ครั้ง กินสองสามปีแล้วนะคะโอ้ลูกดกมากเลยนี่คือต้นละมุดโอ้ไม่น่าเชื่อมีต้นละมุดด้วยบ้านตาอินค่ะมีละมุดด้วย
เออ มี
อ่าดกมากเลยเดี๋ยวค่ะดูละมุดก่อนนะคะตาอินโอ้อ่านี่ก็เป็นต้น
มะนาว
ต้นอะไรคะคุณตา
ต้นมะนาวต้นมะนาว
นี่คือต้นมะนาวทำไมยังไม่ออกลูกล่ะคะ
ยังเลยยังไม่ออกเลย
ยัง ต้นนี้คือยังไม่ออกลูกนะคะปลูกมากี่ปีแล้วคะ
สองปีแล้ว
ตาขยับมาดูใกล้ๆต้นมะนาว
สองปีแล้วยังไม่ออกลูกเลย
ไหน อันนี้สองปีแล้วนะคะ อ๋ออ่ะเดอตามาชมอีกตามีอะไรให้ชมอีกไปดูกล้วยเห็นดิเห็นว่าตามีกล้วย
เออมีเยอะแยะ มีเยอะแยะ
เอ่อ กล้วยอะไรนะคะ เอ่อ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองไหนเราไปดูเครือที่กำลังจะตัด
ดูหน่อย
โอ้โห ตานี่นี่คุณตาเครือนี้น่าจะใกล้จะตัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตาเข้าไปดูใกล้ๆค่ะตาเข้าไป อ่ะตาเข้าไป โอ้
แก่เต็มที่แล้ว
อันนี้น่าจะตัดได้แล้วนะคะหอมทองมีกี่หวีคะคุณตา
มีหกหวี
โอ้วันนี้จะตัดไหมจะตัดไหม
ยังยังไม่ตัดวันนี้
พรุ่งนี้น่าจะได้นะตาเนาะ
พรุ่งนี้จะได้
โอ้โห หกหวีลูกใหญ่มากกล้วยหอมทองนะคะ โอ้โห มีต้นไหนอีกไหมคะคุณตานำเสนอ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
โอ้ต้นนี้ค่ะคุณตาต้นนี้มีอีก อ่าอันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ โอ
อะไรแก่เต็มที่แล้ว
้ โอ้โหไหนคุณตาเข้าไปดูสิคะ
แก่เต็มที่แล้ว
ตาไปจับดูสิเครือเครือนี้มีกี่หวีคะ
แค่นี้ก็มีหกหวีเหมือนกัน
หกเหมือนกันทำไมมันไม่เกินนี้เลยคะมีแค่หกค่ะแต่ละต้น
เออมีแค่หก
มันจะมีแค่หกเหรอคะ
มันจะไม่แค่หก
อ๋อ
แต่มันลูกโต
โอ้ลูกโตมากคุณตาใส่ปุ๋ยอะไรคะ
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
สูตรสิบห้าใส่ขี้วัวด้วย
ใส่ขี้วัวด้วย
ขี้วัวด้วยปุ๋ยสูตรสิบห้านะคะอ๋อเดี๋ยวนะคุณตาพามาดูต้นนี้อีกอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าหรือเปล่าคะ
กล้วยน้ำว้า
อ๋อนี่เป็นกล้วยน้ำว้าอ่ะคุณตาพาไปดูกล้วยน้ำว้าค่ะอันนี้ก็แทงปีแล้วนะคะ
ครับ
อ้าวคุณตานี่มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มันออกข้างออกข้างต้น
โอ้ตามามาเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงต้นนี้เป็นยังไงตาอันนี้คือกล้วยน้ำว้านะคะ
กล้วยน้ำว้ามันออกข้างต้น
โอ้โห
มันไปออกยอด
เอา คือมันจะแทงปลีออกตรง
ตรงข้างข้างต้นมาเลย
ข้างต้น โอ้ทำไมเป็นอย่างนี้มีลูกแล้ว เอา มันจะตายไหมคะ
ไม่ตายจนจนแก่
ไม่ตายนะคะคือคือมีมีแทงปลีแล้วก็เป็นลูกแล้วนะคะอ่าฮะ นับเลยค่ะมีสี่ลูกค่ะสี่ลูกค่ะ โอ้โห โอ้อัศจรรย์มาก เอาคุณตาไหนต้นไหนอีกกันไหนต้นไหนอีก
นี่แหละต้นมะละกอ
โอ้สวนคุณตามีมะละกอโดกมากจนต้องใช้ไม้ค้ำไว้นะคะพายุมานี่ก็อ่าอยู่รอดอยู่รอดนะคะ อ่าคุณตาอ่ะต้นนี้อีกคุณตา
เออต้นนี้ก็กล้วยหอมทองเหมือนกัน
หอมทองอีกแล้วอือหือเยอะมากแล้วก็สวยด้วยมีห้าหวี
มีห้าหวีเหมือนกัน
นะคะ ห้าหวีเหมือนกัน ข้างหลังตาก็อีกหอมทองใช่ไหมคะข้างหลังตา
หอมทองหอมทองเหมือนกัน
โอ
ปลูกได้สิบปีแล้ว
้ อ๋อนี่เป็นหวายนะคะต้นหวาย
ต้นหวาย
คือใช้กินนะคะ
ใช้กิน
กินกินอ่ะที่เป็นอ่ะเป็นน้ำน้ำกินได้เหรอคะ
อ่าน้ำมันก็ปอกออก
อ๋อปอกออกแล้วไปแกงเหมือนหน่อไม้นี่เหรอคะ
แกงเนื้อหน่อไม้นี่แหละ
อ๋อนี่คือต้นหวายจะมีรส
รสขมขม
รสขมโอ้โหสวนหลังบ้านคุณตามีหวายซึ่งเป็นรสขมนะคะขายได้ใช่ไหมคะ
ขายได้
มีคนมาซื้อไหมคะ
มีครับ
ขายยังไงคะ
เอ่อห้าห้าห้าหนอห้าสิบบาท
ห้าหน่อ ห้าหน่อแบบไหนตา
ห้าต้น
คือห้าต้น ห้าต้นแบบนี้
จ้า
กี่บาทนะคะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอ้โหราคาดีมากตา
จี
ต้นลิ้นจี
เออได้จีพัน ห้องหวย
ชื่อพัน พันอะไรนะคะ
พันห้องหวย
พันหุ่งหวย
ห้องหวยห้องหวย
เอาเป็นยังไงพันหุ่งหวยซื้อมาจากไหน
พันมาจากลำพูน
อ๋อพันนี้มาจากลำพูนของแท้เลย
ของแท้
กี่ปีแล้วคะต้นใหญ่มาก
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีตาได้กินหรือยังนี่
กินแล้วจะขายด้วย
โอ้โหนี่คือต้นลิ้นจี่นะคะแต่ปีนี้ปีนี้เป็นหรือยังคะ
ปีปี ปีนี้มันยังไม่ออกดอกเลยมันมันจะเป็นมันจะออกเดือนเดือน
อ๋อ
เดือนกุมภาพันธ์
ก็ต้องปีหน้านะตา
ปีหน้ากุมภาพันธ์จะออกดอก
โอ้เดี๋ยวปีหน้าเรามาชิมกันนะคะ ลิ้นจี่นะคะพันธุ์นี้มาจากลำพูนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปสวนคุณตามีอะไรบ้างนะคะ ตามมาค่ะ ตามมาตามมา
มามามามีต้นผักหวานด้วย
ไหนไหนผักหวานตาก็มี
ผักหวานก็มี
ไหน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 
นี่แหละ
อ๋อ นี่คือต้นผักหวานนะคะ
เออต้นผักหวาน
ต้นนี้ปลูกกี่ปีแล้วคะ
สี่ปีแล้ว
สี่ปี เราจะกินตรงไหนมันคะทำไมมันเป็นแบบนี้
ได้ ได้กินแล้วได้กินยอดมัน
ไหนคะ นี่คือต้นผักหวานสี่ปีนะคะ โอ้ อันนี้ก็ซื้อพันธุ์มาจากไหนคะ
ซื้อพันธุ์มาจาก นครพนม
โอ้ ต้นพันธุ์มาจากนครพนมนะคะ อ่า นี่คือต้นอะไรคะคุณตาอิน
ต้นหมามุ้ย
หมามุ้ย อ้าว หมามุ้ยอะไรไม่คันเหรอคะ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มาไม่ใช่มะมุ้ยป่า
มันเป็นยังไงคะ
มะมุ้ยว่าน
หมามุ้ยบ้าน
ไม่คัน
กินได้
ไม่มีขน
โอ้ นี่นี่
กินได้
มันเหมือนเป็นเครือเลยนะคะ ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งปลูกปีนี้แหละ
นี่เป็นปีแรก ทำไมสวยมากเลย ใส่ปุ๋ยขี้วัวเหมือนเดิมนะคะ
ที่วัววันเดิม
ขอดูดู เอ่อ มันออกลูกหรือยัง มันเป็นยังไงค่ะตา ไหนเปิดเปิดดูสิ
ออกแล้วมันออกแล้ว
อ่า ไปดูไปดู เดี๋ยวคุณตาอินจะพาไปดูนะคะ ลูกหมามุ้ย แต่ว่ากินได้นะ เป็นหมามุ้ยที่กินได้
ได้ เป็นยาสมุนไพร
อ๋อ
มาตรงนี้
นี่ตาตาตา นี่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  เปิดดูเลยตาเปิดดูเลย โอ้โห นี่คือต้นหมามุ้ยนะคะ ที่กินได้
กินได้เป็นยาสมุนไพร
อ้าว เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งแก้อะไรคะ
เป็น บำรุงร่างกาย
บำรุงร่างกายให้แข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
เวลากินทำยังไงคะ
ต้มก่อน
คือ คือขนาดนี้กินได้หรือยังคะ
ยัง
ต้องต้องแก่อีกนิดเหรอคะ
แก่กว่านี้อีกนิด
อ๋อ ต้องแก่กว่านี้อีกนิดนึง อีกกี่วันคะจะกินได้พวงนี้
อีกสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ก็คือเวลาจะกินเอามาต้ม
มาต้ม
ต้มแล้วก็แกะกินได้เลย
แกกินได้เลย
ลองดูตาเอาออกมาสักสักสักเม็ดหนึ่งมาดูเม็ดข้างในมันเป็นยังไงค่ะ ตาแกะออกมาให้ดูหน่อยค่ะ
นี่เลย
ไหนไหนไหนตา เอามาดูมาดู โอ้โหหมามุ้ยกินได้นะคะ ตาไปเอาพันธุ์มาจากไหนคะ
เอามาจาก ลูกชายเขามาให้
ลูกชายส่งมาให้ เอาแกะดูค่ะ ตาจะแกะดูนะคะ ว่าข้างในมันเม็ดมันจะเป็นยังไง
นี่แหละ
ไหนตา อ่ะแกะออกดูตา
ยังไม่เต็มที่
อันนี้คือยังไม่แก่เต็มที่ยังยังกินไม่ได้นะคะ เหมือนถั่วนะคะ อันนี้เรา
เหมือนกันไม่กับถั่ว
จะมีใครมารับซื้อไหมคะทำไมตามท้องตลาดเราไม่เห็นมีค่ะ
เขามีเขาเขาเขามีขายกันอยู่
เหรอคะอ๋อมีเหมือนเม็ดถั่วเลยนะคะ เอ่อลองชิมดูไหมคะ กินสดได้ไหมคะ
มัน ได้
อ๋อกินสดก็ได้
กินสดก็ได้
อาคุณตาชิมให้ดูค่ะ ตาชิมดู รสชาติยังไงคะ
มัน
มันอ๋อเหมือนถั่วเป็นสมุนไพรโอ้ไม่เคยเห็นค่ะบ้านคุณตาอินมีค่ะมีนี่คือหมามุ่ยนะคะหมามุ่ยที่กินได้เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ
และบำรุงร่างกาย ให้สุขภาพแข็งแรง
อ๋ออย่าลืมมาชมนะคะมาชมสวนับ้านตาอินนะคะสวัสดีค่ะ
คร บ